ทองสูตรสวนดุสิต วัตถุดิบมีดังนี้ แครอทหั่นสับหยาบ 50 กรัม หมูสับหยาบ 160 กรัม สามเกลอ กุ้งสับหยาบ 50 กรัม ต้นหอมลวก แผ่นแป้งปอเปี๊ยะ และเครื่องปรุงต่างๆ วิธีการทำ อย่างแรกนะครับ เทน้ำมันพืชลงไป ตามด้วยสามเกลอ แล้วก็ผัดจนกว่าจะหอมนะครับ และเมื่อหอมแล้วก็เทหมูสับหยาบลงไปนะครับ แล้วก็ผัดจนกว่าจะสุกนะครับ และเมื่อหมูสุกแล้วนะครับ ก็ทำการเทกุ้งสับหยาบลงไปนะครับ แล้วก็ผัดจนกว่าจะสุกนะครับ หลังจากกุ้งสุกแล้วเราก็ตามด้วยแครอทหั่นสับหยาบนะครับ แล้วก็ผัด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 นะครับ จากนั้นก็เติมน้ำตาล แล้วก็ผัดต่อจนกว่าจะเข้าเนื้อนะครับ จากนั้นก็เทพริกไทยลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผัดผัดผัดนะครับ แล้วเมื่อผัดเสร็จแล้วใส่ น้ำตักใส่ตะแกรง แล้วก็ไป สะเด็ดร้อยแห้งนะครับ แล้วเมื่อแห้งแล้วนำไปใส่กับแผ่นแป้งปอเปี๊ยะและนำลงทอดเลยครับ จากนั้นก็กลับหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วเมื่อเหลืองได้ที่เราก็ตักออกแล้วนำไปใส่ ตะแกรงไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ ถุงทองแล้วนะครับ